จ้า วันนี้พี่มิตรพาทุกคนมากินข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มปลาจากเซเว่น เดี๋ยวมาเปิดกันเลยนะ ข้าวต้มปลาดอลลี่จากเซเว่น วันนี้กินของอ่อนๆ กำลังร้อนๆ อยู่ เนื้อปลาดอลลี่ ปลาดอลลี่ ชิ้นปลาเน้นๆ แน่นๆ มีพริกให้ด้วย มีน้ำปลาให้ด้วย เดี๋ยวพี่มิตรจะใส่แต่พริก ร้อนๆเลย
Oops, my baby, you woke up in my bed. Oops, we broke up, we're better off as friends. Now I accidentally need you, I don't know what to do. Oops, baby, I love you.
ยังไงก็ตามฝากติดตามพี่มิตรด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใส่พริกนิดเดียวเองเผ็ด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากติดตามคลิปให้จบด้วยนะคะ ร้อน กระปุกนี้นะคะ 45 บาท ยังไงวันนี้ก็ขอพอแค่นี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊ง ให้พี่มิตรด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พี่มิตรขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย